สวัสดีครับรู้จักตากใบไหมครับสวัสดีครับรู้จักตากใบไหมครับ สวัสดีครับแป๊บเดียวเองครับแป๊บเดียวเองครับ เนื่องในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ สองห้าสี่เจ็ด ได้เกิดเหตุการณ์สลายการชุมนุมณสภ.อำเภอตากใบนะครับซึ่งการชุมนุมในครั้งนั้นเกิดจากการที่คนนับพันกำลังเรียกร้องให้ปล่อยตัวชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หกคนที่ถูกทางการตั้งข้อหาคุมขังเพราะสงสัยว่าพัวพันกับอาวุธปืนที่หายไปแต่ชาวบ้านนับพันคิดว่าผู้คนเหล่านั้นไม่ได้กระทำความผิดอะไรจนกระทั่งมีการชุมนุมเกิดขึ้นนะครับทำให้เวลาต่อมาแม่ทัพภาคที่สี่มีคำสั่งสลายการชุมนุมเริ่มจากการฉีดน้ำใส่ฝูงชนนะครับใช้แก๊สน้ำตาและยิงตอบโต้นานกว่า สามสิบ นาที ผ่านไปแล้ว สิบห้า ปีความยุติธรรมก็ยังไม่ปรากฏขึ้นในปีครบรอบเหตุการณ์การสลายการชุมนุม สิบห้า ปีตากใบในครั้งนี้นะครับเราตระหนักได้ว่าหลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมตากใบ ยี่สิบห้า ตุลา สี่เจ็ด รัฐบาลได้เชิญชวนให้มีการพับนกกระดาษเป็นสื่อสันติภาพนำมาโปรยพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อแสดงความห่วงใยพี่น้องประชาชนใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่คือสัญลักษณ์นกที่ได้มาจากฝ่ายรัฐบาลแต่เราไม่ได้ไม่ได้รับความเป็นธรรมผู้กระทำยังคงลอยนวลอยู่การแสดงเจตนารมณ์ของเราในวันนี้นะครับจึงต้องการสื่อสารให้กับทั้งภาคประชาชนและภาครัฐว่าหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาอาทิการตายของบิลลี่การอุ้มหายรวมถึงการพยายามยิงฆ่าตัวตายของผู้พิพากษาจังหวัดยะลานะครับได้แสดงให้เราและว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยยังคงมีปัญหาดังนั้นเราไม่ได้ต้องการเพียงแค่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาหรืออนุสรณ์สถานนกสันติภาพนะครับเราแค่ต้องการกระบวนการยุติธรรมเราต้องการผู้ที่กระทำความผิดจริงๆ คนผิดยังคงลอยนวล ข้อความจารึกที่อนุสรณ์นะครับอยู่จังหวัดนราธิวาสนะครับรัฐบาลได้เชิญชวนให้มีการพับลูกกระดาษเป็นสื่อสันติภาพนำมาบนพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อแสดงความห่วงใยพี่น้องประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และเป็นการส่งสัญญาณให้เห็นว่าคนไทยทั้งประเทศไม่ต้องการให้เห็นไม่ต้องการให้เกิดความไม่สงบสุขเกิดขึ้นไม่ความไม่สงบสุขขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ดังนั้นเพื่อเป็นการตอบสนองต่อเจตนาที่ดีของคนไทยทั้งประเทศมีต่อพี่น้องชาวประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดนราธิวาสจึงจัดให้มีการก่อสร้างอนุสรณ์สถานสื่อสันติภาพขึ้นมานะครับนี่จะอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสทุกคนสามารถไปดูได้แต่ในความเป็นจริงแล้วมันแค่สัญลักษณ์สัญลักษณ์หนึ่งที่บ่งบอกว่าเหตุการณ์สามจังหวัดเกิดอะไรมั่งมีการทุบตีกันใน ในระหว่างของการเกิดการชุมนุมของชาวของชาวประชาชนชาวปัตตานีที่เรียกร้องความเป็นธรรมต่อชุดรักษาความปลอดภัยในที่ถูกกล่าวหานะครับ แล้วก็ เจตนารมณ์บางอย่างและทำให้เหตุเหตุการณ์ผ่านล่วงเลยไปโดยไม่ต้องรับผิดชอบผ่านกระบวนการยุติธรรมแต่อย่างใดการแสดงเจตนารมณ์ของเราในวันนี้นะครับ ต้องการสื่อสารให้กับทั้งภาคประชาชนและภาครัฐว่าหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่นอกเหนือจากทั้งสองเหตุการณ์นี้อาทิการตายของบิลลี่หลายๆเหตุการณ์การอุ้มหายรวมถึงการพยายามยิงฆ่าตัวตายของผู้พิพากษาจังหวัดยะลานะครับที่กำลังเกิดขึ้น ที่ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับต้องกระจายรักษาความถูกต้องนั้นได้แสดงให้เราแล้วว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยยังคงมีปัญหาและสูญสูญเสียหลายครั้งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็ยังไม่เคยได้รับความเป็นธรรมดังนั้นเราไม่ได้ต้องการเพียงแค่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาหรืออนุสรณ์สถานนกสันติภาพนะครับเราแค่ต้องการกระบวนการยุติธรรมไม่ไม่เช่นนั้นเหตุการณ์ในลักษณะนี้ยังคงเกิดขึ้นวนลูปลงไปและการพ้นผิดลอยนวล ก็จะยังคงดำเนินต่อไปไม่สิ้นสุดนะครับเราไม่ต้องการอนุสรณ์เราต้องการความเป็นธรรมเป็นธรรมเราต้องการผู้ที่กระทำความผิดจริงๆขอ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 จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับที่รับฟังนะครับ มีแถลงการแจกนะครับมุแถลงการ
มีแจกไหมล่ะ
มีมีครับมีแจกมีแจกมีแจก
กี่ใบกี่แผ่น
สองพัน
พี่ พี่เอ้ยลองถ่ายไปแล้ว
นะมีแจกนะครับจากทีมงานนะครับจากทีมงาน
น้องครับ
หวังวินะคามค่ะ
อ๋อมัน ครับผมครับผม
เดี๋ยวพี่เออพี่อยากถามว่าที่น้องออกมาเรียกร้อง
ครับผม
ก็มีเรื่องหนึ่งก็คือเออเรื่องตากใบนะครับเรื่องตากใบที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้อย่างที่น้องบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้ไม่ได้รับความ
ครับผมใช่ครับ
จบแล้วใช่ไหมเนี่ย
เป็นธรรม
ครับผม
จบแล้วนะ
ครับผมจบแล้ว
พอแล้วนะโอเค
ครับผมพอแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วครับผมก็จริงๆจริงๆวันนี้เนี่ยเรามา จะ แยกย้ายเลยครับ ครับผมจริงๆเรามาวันนี้เนี่ยก็คือระลึกถึงเหตุการณ์ สิบห้า ปีที่เกิดขึ้นในตากใบครับเพียงเท่านั้นเองและก็การแสดงและเราจะบอกไปว่าอนุท้ายท้ายตอนท้ายจะมีเรื่องของอนุสรณ์จะบอกไปว่าอนุสรณ์นั้นเราไม่ได้ต้องการมากนักเราต้องการความเป็นธรรม มากกว่า
เออเออเรื่องที่แบบ
ความเป็นธรรมก็คือผู้ที่กระทำความผิดก็ได้รับตาม
อ๋อเรื่องที่อยากอยากที่น้องได้ต้องการก็คือต้องการที่ให้ผู้ได้ที่กระทำความผิด
ครับ
มารับโทษกระบวนการไอ้การตามกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมาย
ครับ ครับ
อ๋อ ครับขอบคุณมากครับน้อง รายชื่อรายชื่อวันนี้
อาชีพผู้เสียชีวิต
ขอบคุณมากนะครับ
Eh, naik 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 sini terus eh. Kita.
Lupa dah aku.
Ha?
Lupa tak dah aku sorry. Lupa tak ada, ada kata. Masa sikit. Apa?
Nak naik tak? Nak mai tak? Nak mai tak?
So,
Ada, ada.
Ada ada ada.